วันนี้นะคะก็ครบรอบหนึ่งปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นวันอำลาตำแหน่งของพี่ฟ้าด้วย ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจรวมถึงของขวัญทุกชิ้นยอด donate เงินต่างๆนะคะ ซึ่งมันเยอะมากๆจริงๆ รวมถึงคนที่มาไม่ได้ทางบ้านนะคะ ก็ไม่เป็นไรให้กำลังใจกันผ่านหน้าจอนะคะ
เงินสด หนึ่งล้านบาทรวมกันมาจากทุกๆด้อมตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด เลยนะคะ พี่ฟ้าไม่รู้ว่าจะตอบแทนทุกคนยังไงดีจริงๆ แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาหาด้วย ใครที่มาหาไม่ได้มาไม่เป็นไรนะคะ รู้ว่าให้กำลังใจกันผ่านหน้าจอ ครบหนึ่งปีแล้วนะที่อยู่ด้วยกันมา หันมาเมื่อไหร่ก็เจอพี่ฟ้านะคะ เพราะพี่ฟ้าก็ไม่รู้จะตอบแทนทุกคนยังไง แต่สัญญาว่าจะอยู่เป็นพลังบวก แล้วก็เป็นรอยยิ้มให้กันแบบนี้ตลอดไปนะคะ ทุกคนพลัง support พลังรักที่ทุกคนส่งมาให้พี่ฟ้ามันสัมผัสได้จริงๆ ขอบคุณดีใจที่เราได้เจอกัน ไม่มีเรื่องนี้อีกค่ะ ขอบคุณที่เป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็ไม่ลืมกันนะคะ รักทุกคนมากๆค่ะ